นิทานลูกส้มขอเสนอ เรื่อง สวยแปลก ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีชายนามว่านายยอด นายยอดนั้นเป็นหนุ่มโสดไม่มีเมีย แล้วก็ไม่มีใครสนใจ และตัวนายยอดเองนั้น อยากที่จะหาภรรยาสักคน มาไว้คู่ใจตน เพื่อมาทำให้ตัวเองนั้นกระชุ่มกระชวยหัวใจซะหน่อย แต่ด้วยความที่นายยอดเป็นคนไม่มีอะไรเลย ฐานะก็ไม่ดี ทำให้หญิงใดนั้นก็ไม่มีใครสนใจ มีแต่ผู้คนม้างเมิน เขาจึงอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายมาจนถึงทุกวันนี้ และแล้ววันหนึ่ง นายยอดก็ได้เดินทางไปที่ลำธารแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะมาตกกุ้งไปขาย เขาก็ได้วางและเตรียมอุปกรณ์วางไว้ แล้วก็นั่งตกกุ้งอยู่อย่างสบายใจ เมียก็ไม่มี หากมีใครอยู่ข้างๆสักคน ฉันคงจะขยันตกกุ้งทุกวันเลยนะ เฮ้ย ยอดพูดพร้อมกับถอนหายใจ ด้วยความที่เบื่อหน่ายของเขา แต่จู่ๆแล้ว คันเบ็ดตกกุ้งของนายยอด ก็เกิดการกระตุกขึ้นอย่างแรง นั่นเป็นเพราะว่าสัญญาณว่ามีเหยื่อมาติดกับเบ็ดเรียบร้อย ตัวนายยอดจึงคิดว่าวันนี้เขานั้นต้องได้กุ้งตัวใหญ่อย่างแน่นอน และจากนั้นนายยอดก็ค่อยๆดึงเบ็ดช้าๆอย่างระมัดระวัง เอาละเว้ยไอ้ยอด วันนี้เอ็งต้องได้กุ้งตัวใหญ่แน่ๆเลย ขายได้หลายบาทเลยละวะ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงละเว้ย <laughs> แต่เมื่อเหยื่อโผล่ขึ้นมานั้น ก็ทำให้นายยอดผิดหวังมาก เพราะเหยื่อที่ตกเบ็ดมาได้ คือกบสีรุ้งตัวหนึ่ง ผิดแผลกแปลกไปจากธรรมชาติ แต่นายยอดก็คงคิดว่าเป็นกบธรรมดาทั่วไป ไม่มีอะไรอย่างแน่นอน ไอ้กบเอ้ย ฉันคิดว่าจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ แกมาทำให้ฉันผิดหวังอีกแล้วนะเนี่ย เฮ้ย มันต้องลงโทษแกสักหน่อยนะ จับแกไปต้มแซ่บอร่อยอร่อยดีกว่ามั้ง นายยอดพูดกับกบ แล้วก็จับตัวกบนั้นใส่คุถัง เพื่อเตรียมไว้จะเอากลับบ้านไปทำอาหารในรุ่งเช้า จากนั้นเขาก็ได้นั่งตกกุ้งไปเรื่อยๆ จนกว่าที่ตนนั้นจะได้จำนวนที่พอใจแล้วนำไปขาย พอตกช่วงค่ำ นายยอดก็หอบคูถังที่ใส่กุ้งที่เต็มไปด้วยกุ้งเต็มถังกลับบ้าน เตรียมพร้อมที่จะนำไปขายในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อกลับมาถึงบ้านของเขานั้น เขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียมาก จึงทำให้นายยอดนั้นรู้สึกอยากจะหลับแล้วพักผ่อน และแล้วตัวเขานั้นก็ได้หลับไหลไปในที่สุด ในขณะที่นายยอดกำลังหลับไหล เขาก็ได้ฝันขึ้นว่า ตัวเขานั้นกำลังนำกบที่ตกได้มาตอนกลางวันไปต้มแซบ แต่จู่ๆเจ้ากบตัวที่นายยอดจับได้นั้นก็แปลงกายเป็นสาวงาม หน้าตาสะสวยผิวพรรณดูดี เธอนั้นช่างมีใบหน้าที่งดงาม ราวกับนางฟ้า ช่างเป็นฝันที่วิเศษที่สุดจริงๆ นายเป็นใครกัน จะเอาฉันมากิน หรือยังไงจ๊ะ นี่ขนาดฝันแท้ๆ นายยังจะอยากกินฉันอีกหรือ
ว่าแต่แม่หญิงเป็นใครกัน ยายจึงโผล่มาในฝันข้าเช่นนี้ อย่าบอกนะ ว่าเจ้าจะขโมยกบของฉัน ฉันไม่มีทางยอมหรอกนะ อย่ามาขโมยกบฉัน ฝันไปเถอะ ฉันไม่ให้เจ้าหรอก
เองนั่นแหละขโมยตัวฉันมา เอาฉันกลับไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้นะ หากเองไม่นำกบตัวนั้นกลับไปคืน ฉันจะสาปแช่งให้เองพบกับสิ่งที่ไม่ดี
แม่หญิงหน้าตาก็สวยนะ แต่ทำไมถึงมีนิสัยโหดเหี้ยมเช่นนี้ ฉันแค่อยากจะกินเจ้ากบตัวนั้น แม่หญิงอย่าเอากบของฉันไปเลย
หญิงในฝันไม่ยอมฟังสิ่งที่นายยอดพูด และก็ยังยืนกรานที่จะให้นายยอดนั้นนำกบกลับไปคืนไว้ที่เดิมให้ได้ เพราะกบนั้นเป็นร่างของเธอ หากหญิงผู้นี้ไม่มีร่างเจ้ากบตัวนั้น เธอก็จะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป ฉันให้เวลาเจ้าเอากบตัวนั้นไปไว้ที่เดิม ภายในวันพรุ่งนี้ หากเจ้าช้ากว่านี้ เจ้าเตรียมตัวรับผลกรรมที่เจ้ากระทำได้เลย รับรองไม่ใช่เรื่องดีเป็นแน่ และไม่นาน นายยอดก็สะดุ้งตื่น พอเสียงกบร้องดัง จึงทำให้นายยอดคิดว่าอาจจะเป็นเพียงความฝัน แต่เขานั้นก็ตัดสินใจที่จะนำกบไปไว้คืนที่เดิม เพราะอาจไม่ใช่กบธรรมดาจริงๆก็เป็นได้ เช้าวันรุ่งขึ้น นายยอดก็เตรียมตัวที่จะนำกุ้งไปขายตลาดให้กับพ่อค้า และก็ได้นำกบที่จับได้เมื่อวานนั้นนำไปคืนวางไว้ที่เดิม ในระหว่างที่นายยอดกำลังนำกุ้งไปขายนั้น จู่ๆเพื่อนของเขาก็ได้ทักขึ้นมา
อ้าวเพื่อนยอด วันนี้ได้กุ้งตัวใหญ่เชียวหรือ ทำไมมันเป็นสีเช่นนี้ล่ะ ฉันขอดูหน่อยได้ไหม กุ้งสีรุ้งบ้านเองนะสิ นี่มันกบสีรุ้งต่างหาก มันคือกบที่ข้าตกมาได้เมื่อวาน วันนี้ว่าจะเอาไปวางคืนไว้ที่เดิมน่ะ สงสารมัน
เอ็งจะเอาไปคืนทำไม กบสีรุ้ง ฉันเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าเอ็งจะนำไปคืน งั้นข้าขอซื้อต่อได้ไหมล่ะ ฉันจะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ ยอดที่ได้ยินเพื่อนพูดเช่นนั้น เขาจึงรีบปฏิเสธ และไม่ยอมขายเจ้ากบตัวนี้ให้แก่เพื่อน
ไม่ได้หรอก ฉันจะเอาไปคืน เองไม่รู้อะไรซะแล้ว เมื่อคืนฉันฝันแปลกประหลาดมาก ฉันฝันเห็นว่าเจ้ากบตัวนี้เป็นหญิงที่สวยงาม เธอสวยดุจดังนางฟ้า แต่เสียดายดุไปหน่อย ฉันเลยอยากเจอหญิงในฝันอีกอะ
อาจจะเป็นแค่ความฝันก็เป็นได้ เอกนี้คิดมากไปเรื่อยนะ กบที่ไหนกันมันจะแปลงร่างเป็นคนได้วะ ไม่มีหรอก ขายต่อให้ฉันเถอะ ฉันให้ราคาพิเศษเลยละ เอาไหม ยอดลังเลใจอยู่ครู่หนึ่ง ในใจก็อยากได้เงินเยอะแยะ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะนำกบไปวางคืน เพราะในฝันมีหญิงมาขู่เขาเอาไว้ ว่าถ้าหากไม่นำกบไปคืนที่เดิมนั้น ชีวิตของนายยอดก็อาจจะต้องเจอกับสิ่งไม่ดีเป็นแน่
ไม่เอาหรอก ฉันไม่ขาย ต่อให้เองจะเสนอราคาสูงแค่ไหนก็ตาม ฉันขอเอาชีวิตของฉันดีกว่า ฉันไปละ
และจากนั้นนายยอดก็เดินจากไป โดยปล่อยให้เพื่อนของเขางงงวยกับสิ่งที่ยอดพูด แต่ก็ไม่ได้วิงวอนที่จะขอซื้อกบมาให้ได้ หลังจากที่นายยอดส่งกุ้งให้พ่อค้าเสร็จสรรพเรียบร้อย เขาก็เดินไปที่ลำธารเพื่อจะนำกบตัวนี้ไปวางเอาไว้ แต่เมื่อไปถึง เขาก็ค่อยๆนำกบตัวนี้วางลง แล้วปล่อยให้กบลงน้ำไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อเสร็จสิ้น นายยอดก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน แต่แล้วจู่ๆ เจ้ากบที่ยอดมาวางไว้ ก็แปลงกายเป็นร่างหญิงสาวที่งดงาม เหมือนดั่งฝันเมื่อคืน ทำให้นายยอดตกใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าฝันไปอีก
นี่แม่หญิง นี่เป็นความจริงหรือความฝันเนี่ย ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ แล้วเมื่อคืน หรือตอนนี้ อะไรกันแน่เนี่ยข้าฝันข้างงไปหมดแล้วนะ
ไม่ต้องแปลกใจดอก เจ้าไม่ได้ฝันอะไรทั้งนั้น มันเป็นเรื่องจริง และเจ้าก็กำลังอยู่กับฉัน คือเจ้ากบตัวนั้น
เจ้าเป็นกบหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าแม่หญิงกำลังเพ้อฝันอะไรอยู่เนี่ย ว่าตนเองเป็นกบ เป็นเจ้าหญิงกบอะไรก็ไม่รู้ ไหน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง แม่หญิงกลายร่างเป็นกบ ให้ข้าเห็นต่อหน้าต่อตาได้ไหมเล่า
นายยอดเมื่อได้ยินหญิงสาวพูดออกมาเช่นนั้น ถึงกับหัวเราะหัวคลายออกมาเสียงดังลั่น เอ๊ะ ไอ้หนุ่มคนนี้ ข้าพูดเรื่องจริง ก็หาว่าข้าโกหก แล้วถ้าอย่างนั้น ข้าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรเล่า ไม่ฉลาดเอาเสียเลย
ฉันไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแม่หญิงเป็นกบตัวนั้น และเป็นเจ้าหญิงกบอะไรนั่น หน้าตาและผิวพรรณดูออกจะงดงามขนาดนี้ จะเป็นกบไปได้ยังไงเล่า ข้าไม่เชื่อหรอก
เมื่อเจ้าหญิงกบได้ยินเช่นนั้น จึงได้พิสูจน์ตนให้นายยอดเห็น ว่าเป็นกบจริงๆ โดยที่ทำการกลายร่างเป็นกบต่อหน้าต่อตา และกลับร่างมาเป็นมนุษย์ต่อหน้านายยอดอีกครั้ง ทำให้นายยอดนั้นถึงกับตกตะลึงกับสิ่งที่ตนเห็นเป็นอย่างมาก และไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เห็นหรือยังล่ะ เป็นอย่างไรเล่า คิดว่าข้าพูดปดแก่เจ้าอย่างนั้นหรือ ดีแค่ไหนแล้ว ที่ข้าไม่สาปแช่งเจ้า แต่ถ้าหากเจ้าเอาข้าไปขาย ข้าก็จะสาปแช่งเจ้า ดังที่ข้าว่าไว้
ใครจะกล้าเอาท่านไปขายล่ะแม่หญิง ไม่อย่างนั้นข้าอาจจะต้องเจอกับอะไรก็ไม่รู้ แถมจะไม่ได้เจอหญิงงามเช่นเจ้าอย่างนี้
ถูกต้องแล้ว ข้าไม่ใช่คนใจร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก ข้าได้ยินว่าเจ้าอยากจะกินกบ เอากบนี้ไป แทนคำขอบคุณที่เจ้าไม่ทำร้ายข้า
ฉันล้อเล่นนะแม่หญิง จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนกินกบหรอก และก็ไม่ต้องตอบแทนอะไรข้าหรอก จริงๆแล้วข้าไม่ใช่คนใจบาปหยาบช้าเช่นนั้น
ยอดหัวเราะออกมาด้วยความเขินอาย และด้วยความที่เขานั้นไม่เคยพูดคุยกับหญิงงามเช่นนี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรก เลยทำให้เขานั้นรู้สึกทำตัวไม่ถูกอย่างไรอย่างนั้น และไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ฉันว่าเจ้าน่ะเป็นคนดีนะ แล้วเจ้ามีคู่ครองหรือยังล่ะ สนใจที่จะมาเป็นคู่ครองของข้าหรือไม่เล่า
แม่หญิงพูดอะไรนั่น จะให้ฉันเป็นคู่ครองแม่หญิงหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร แม่หญิงเป็นกบ ฉันเป็นมนุษย์นะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เจ้ารังเกียจข้าหรือไงที่ข้าเป็นกบ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยแม่หญิง เพียงแค่ข้าไม่เหมาะสมกับท่าน
เหตุใดจึงไม่เหมาะสมเล่า เจ้านี่แหละเหมาะสมกับข้าที่สุดแล้ว แล้วข้าจะเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดี ทั้งสองตกลงปลงใจ ลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และในที่สุด ทั้งนายยอดกับหญิงกบ ก็ได้ตกลงเป็นคู่รัก โดยที่ยอดนั้นไม่ได้รังเกียจภรรยาที่เป็นกบเลย และเจ้าหญิงกบที่นายยอดเห็นก็เป็นคนดีมาก ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตคู่กับนายยอด และแล้วทั้งสองก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน และนายยอดก็มักจะมาหาเมียกบของตนเอง ที่ริมธารน้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าหญิงกบตัวดังกล่าว แต่เมื่อนายยอดไปพูดกับคนอื่น ว่าเขานั้นมีคู่ครองแล้ว ต่างคนก็ต่างไม่เชื่อ เพราะไม่มีใครเคยเห็นเมียของนายยอดเลย และก็ต่างพากันเล่าลือกันไปทั่ว ว่านายยอดนั้นเป็นเพียงคนโกหก เขามาโกหกผู้อื่นว่าตนได้มีเมียมีภรรยาแล้ว แถมหน้าตาสาสวยอีกด้วย ในระหว่างที่นายยอดนั้นกำลังนั่งตกกุ้ง แล้วเจ้าหญิงกบผู้เป็นเมียก็ได้ขึ้นมานั่งอยู่ข้างๆกาย จู่ๆเพื่อนของนายยอดก็เดินมาหา แล้วก็ตกใจกับสิ่งที่พบเห็น เขาเห็นนายยอดนั่งอยู่กับกบสีรุ้งตัวใหญ่ ทำให้เพื่อนยิ่งตกใจเป็นอย่างมาก ร้องดังลั่น
ไอ้ยอด ไอ้ยอดเอ้ย เอ็งไม่รู้ตัวหรือไง เอ็งกำลังนั่งอยู่กับกบยักษ์ เอ็งไม่กลัวมันจะกินเอ็งเอาหรือไงวะ
ยอดหันมาตามเสียงของเพื่อนที่เขาเรียก แต่เมื่อมองกลับไปดูเมียของตนเองแล้ว เขาก็เห็นเป็นเพียงหญิงสาวที่ไม่ได้เป็นกบยักษ์แต่อย่างใด แต่ทำไมเพื่อนของเขานั้นจึงพูดเช่นนี้
เอ็งจะบ้าหรือไง กบยงกบยักษ์ที่ไหนกัน นี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้คือเมียข้า อย่าบอกนะไอ้ยอด เอ็งได้เมียเป็นกบหรือวะ น่าเกลียดน่ากลัวเสียจริง ข้าไปดีกว่า เอ็งนี่เป็นประสาทไปแล้วแน่ๆเลยไอ้ยอดเอ้ย
ตัวนายยอดยังแปลกใจและมึนงงกับสิ่งที่เพื่อนพูด แต่ไม่ได้คิดอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนของเขานั้นตาฝาดก็เป็นได้ แต่แล้วเจ้าหญิงกบก็ได้พูดขึ้นว่า สิ่งที่เพื่อนเจ้าเห็นถูกต้องแล้วหนาที่เพื่อนเจ้าเห็นข้าเป็นกบ เพราะข้าต้องการให้เจ้าเห็นใบหน้าที่สวยงามของข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น
จริงหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะสิ พี่จะได้เชยชมใบหน้าที่งดงามของน้องแต่เพียงผู้เดียว
ข้ากลัวว่าถ้าข้าเป็นมนุษย์ แล้วอาจจะมีมนุษย์ที่จิตใจโหดร้าย อาจจะมาทำร้ายตัวข้าก็เป็นได้ ดังนั้นข้าต้องระวังตัว จนตอนนี้มาเจอกับท่าน ท่านคือคนที่ข้าไว้ใจ และคนที่ข้ารัก ข้าจึงอยากให้ท่านเห็นข้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และนายยอดก็ได้ตกลงกับเมียของตนเองว่าเขานั้นจะดูแลเมียที่เป็นกบเป็นอย่างดี แม้ว่าผู้อื่นจะมองไม่เห็นในความสวยของเมียเขานั้น แต่ยอดก็ไม่คิดที่จะรังเกียจเมียเลยแม้แต่น้อย ต่อให้ใครจะมองเห็นร่างของนาง เป็นกบตัวใหญ่ยักษ์ แต่ยอดก็เลือกที่จะรักและไม่สนใจคน ไม่แคร์ความรู้สึกผู้อื่น นอกจากเมียตนที่อยู่ตรงหน้าแต่เพียงผู้เดียว และหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตชั้นสามีภรรยา แล้วอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ